ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายตื่นเต้นลี้ลับเร้าใจจนคุณต้องหวาดผวา จะบทประพันธ์ของทิพวรรณแสวงผล แร่โลหะคล้ายเหล็กชนิดนั้น เมื่อถูกเรียกด้วยพลังฌานของฤาษีผู้ทรงฤทธิ์ จนแร่เหล็กมีวิญญาณ และอิทธิปาฏิหาริย์ล่องหนหายตัวได้ เป็นธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ มีอานุภาพเหนืออาคมทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นคาถาอาคมของใครก็ตาม ก็ไม่สามารถบีบบังคับให้เหล็กไหลอันนี้ยอมจำนนได้ จะมีก็แต่คำเชิญอันไพเราะและถูกต้องเท่านั้น ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ จึงจะสามารถทำให้ธาตุมหัศจรรย์นี้ มาอยู่ในความครอบครองได้ และใครล่ะ จะได้เป็นเจ้าของ เหล็กไหล คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เหล็กไหล
เป็นเด็กเป็นเล็กนี่แกต้องหัดอ่อนน้อมถ่อมตนเอาไว้บ้าง อาจารย์นาคินเนี่ยเขาระดับไหนแล้ว รู้เอาไว้สักบ้างสิวะฮะ เขาทำงานกับอัวมาเป็นเวลาช้านานแล้วนะตั้งแต่ลือยังไม่เกิดอีกเข้าใจปะ
ผม
แกเงียบไปเลยเงียบเลย
ครับพ่ออาจารย์ผมขอโทษ
อืม อาจารย์ไม่โกรธคุณหรอกนะ
เราจะจอดรถรอเขาอยู่แบบนี้เหรอครับ
มันยังไม่ถึงเวลานักนะยังเหลือเวลาอีก20 นาทีที่เรือเขาจะเข้าฝั่ง
ตอนนั้นผมขอตัวลงจากรถที่นี่ไปเดินเล่นที่ชายหาดโน่นนะครับ
ไม่ได้
เอ๊ะทำไมอะครับ
เรามาซื้อขายของรอลูกค้านะคุณ ไม่ใช่เวลามาทัศนาจรนะ
เอ๊ะอาจารย์ ทำไมต้องบังคับกันขนาดนี้ด้วยฮะ รู้ไหมว่าผมเนี่ยเบื่อการรอคอย
งั้นคราวต่อไปคุณไม่ต้องมากับเรา อยู่รอเฝ้าโรงเลื่อยกับโกดังเก็บของเถอะนะคุณ
อาจารย์
เพื่อความมั่นใจ แล้วควรโทรไปตรวจสอบดีไหมครับเหี่ยหัว
ไม่ต้อง อ้วไม่ต้องการให้การโทรทางมือถือถูกสายตัวชายหาดของผมนะ อ่ะเอา อีก5 นาทีจะถึงเวลานักแล้ว
ครับเฮีย เราคงต้องรอต่อไป สงครุฑ คุณนำกล้องส่องทางไกล มาส่องดูความเรียบร้อยก่อนนะครับ และดูทางทะเลนู่นด้วย พบอะไรผิดสังเกตรีบบอกพวกเราทันที
อ๋อครับอาจารย์
อีก2 นาทีจะถึงเวลานัก
รอบหาดปราศจากคนครับ เหตุการณ์ปกติไม่มีแม้กระทั่งรถสักคัน
<laughs> ดีมาก แล้วทางทะเลฮะ
โอ้นั่น
อะไรบ้า
มีเรือลำหนึ่งกำลังแล่นเข้ามาทางนี้ครับ
ลูกค้าเรามาแล้วแม่ ตรงเวลานักพอลี อ่ะผู้กองเตรียมตัวนะ
อ่ะเรือเข้ามาจอดแล้ว
แล้วยังไงต่อไป
เขาชักธงสีแดงขึ้นเสาแล้วชักธงลง จากนั้นชักธงดำขึ้นไว้ขึ้นเสาไว้ครับพ่อ
สองอย่างรับของลูกค้าเรา เอาละ เอาแล้วเข้าไปเลย
แน่ใจนะฮะว่าจะไม่ผิดพลาด
แน่ใจ อ่ะ แกขับรถไปที่ชายหาดนู่น
ครับพ่อ คนร่างใหญ่สะพายกระเป๋าเข้ามาหาแล้วครับ
เขานำเงินมาจ่ายเราแล้ว <laughs> อ่ะอาจารย์นาคิง
ครับเฮีย
ลือรับแล้วนับด้วยนะ
คราวนี้เท่าไหร่ครับ
500,000
เขายื่นกระเป๋ามาแล้วครับพ่อ
บอกกระจกรับ
กลับ
เป็นไงเรียบร้อยไหม
<laughs> เรียบร้อยครับเฮีย
ให้เขาเข้ามาขนของลงจากท้ายรถได้เลย
ครับเฮีย เฮ้ยช่วยกันขนของเลยเว้ย ช่วยกันคนละไม้
<laughs> ทำงานแบบนี้ มันง่ายจริงครับแบบนี้รวยเละเลย
อย่าเพิ่งประมาท มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ หากถ้ามาเมื่อไหร่แล้วก็ เตรียมตัวตายแล้วเลยเข้าใจป่ะ
แล้วนี่จะไปไหนต่อกันดีครับหรือว่าจะกลับเลยครับ
ไปสวนยางเท่าบางเงินกล่องนะ
โอ้โหเฮียมันเสี่ยงนะ
อัวต้องเอาเงินนี่ไปจ่ายให้ลูกน้องที่นั่งอีกทีนึง
ผ่านด่านนะเฮีย
พังก็พังสิบ้าอาจารย์จะไปกลัวเก่งอะไรกันฮะ
แต่ว่า
เชื่อวัฒนา
ถ้าเขาตรวจค้นล่ะ
อุ้ย มันอยากตัวก็ให้เขาตัวไปสิ
แต่ว่าในรถของเรา
ตั้งด่านตัวอย่างดีก็มี2-3 นายละ ไม่ชอบมาพากลก็ถล่มพวกมังสิอาจารย์มันจะมาอยากอะไร จริงไหมฮะ เหี่ยวหัวสั่นสั่งจะบอกไอ้ ไอ้สงคุกขับไปแล้วไม่ต้องกลัวนะ อาจารย์ เตรียมอาวุธให้พร้อมเลย
ครับเฮีย
นั่นไงครับดาบตำรวจครับ
เตรียมตัวไล่
จอดไหมครับหรือว่าจะแหกด่านไปเลยครับพ่อ
เฮ้ย จอดสิ รู้ท่าทีมันก่อนนะ ไม่ชอบมาพากลแล้วก็
อาวุธผมเตรียมพร้อมเสมอครับอย่าห่วง
มาเลย
ประจำด่าน3นายครับ เขาเข้ามาตรวจค้นรถเราแล้วครับ
เอ๊ะ ดูท่าเขาเอาเราแน่ครับเฮีย
เฮ้ยนี่มัน หน้าตามใหม่ทั้งนั้นเลยนี่หว่าไอ้จ้า
สงสัยจะเพิ่งย้ายมานะครับเฮีย
เขาต้องตรวจพบของในรถเรา
เอาเฉยๆอย่าตกใจ รู้ท่าทีพวกมันไปก่อน
เขาไม่ยอมให้พวกเราผ่านไป โบกมือให้เราถอยรถไปโน่นแล้วจะทำยังไงดีครับพ่อ
ทำใจดีๆสู้เสือไว้สิวะ แค่สำนายตำรวจแค่นี้จิ๊บจอย
แต่ว่ามือผมถือพวงมาลัยมันสั่นจนเหงื่อซึมแล้วครับผมไม่อยากโดนเขาจับนะครับ
ไอ้หุบปากจังนะ อาจารย์
ครับเฮีย
เปิดกระจกนะจัดการอย่าให้ลอกกันสักลายนะไอ้คนพวกนี้คือศัตรูของว่า ไม่ชอบพวกเขาเข้าใจไหมฮะ จัดการได้ อย่าให้พวกมันมาถึงตัวเราเข้าใจปะ
<laughs> ได้ครับเฮียผมจัดให้
มันก็แค่นั้นเองเฮ้ยสงคุกออกรถเร็ว
ครับ ครับพ่อ
ตำรวจถูกยิงตำรวจถูกยิง จะไปรู้แล้ว นั่นแหละมาเดี๋ยว
มองจากกระจกเนี่ยโอ้โหคนเข้าไปมุงเพียบเลยครับ
<laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวบ้านอย่างนี้เว้ยอะสงคุก
เขาจะจำรถเราได้หรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ยรถผ่านไปผ่านมาหลายทางจับมือใครลงไม่ได้แล้วนะอย่าทำปอกไปหน่อยเลยสงคุก ต่อไปนะ พ่อนี่จะให้หรือทำงานทุกอย่างแข่งเข้าใจปะ อย่าปอก
ดีจะต้องรีบไปแล้ว คืนช้าๆโอเอแล้วก็ โอ้ยเกิดจะลืมพวงพระเครื่องซะแล้ว ว้า ทำอะไรรีบร้อนแบบนี้ไม่ดีเลยนะ ลืมนั่นลืมนี่ไปหมดเลย พ่อครับพ่อ ดูท่าว่าจะไม่อยู่หรอมั้ง <laughs> ไปคนเดียวก็ได้หรอกหน้า
ของเกรด
เออ
นั่นจะรีบร้อนไปไหนอะฮะ ดูทำท่าลุกลี้ลุกลนชอบกล
พ่อ
<laughs> ก็พ่อของแกน่ะสิทำไมฮะจ้องมองหน้าทำตาเหลือกเชียวเป็นไรไปฮะ
เออ นี่พ่อไปไหนไปทำอะไรมาเหรอครับดูหน้าตาเนื้อตัวถึงได้ เลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนตมแบบนี้ เอออย่าไปลุยโคลนมาแน่เลยใช่ไหม
เปล่า <laughs> กูอย่างพ่อน่ะ ไม่เคยไปลุยโคลนจับปลากับใครที่ไหนหรอก
เอ้า แล้วทำไมเนื้อตัวที่ได้เลอะเทอะแบบนี้พ่อ
ไปช่วยพระท่านลอกบึงปลูกบัวมาน่ะสิ
อ๋อไปช่วยพระมาเหรอ เอ๊ะ พระที่ไหนกันล่ะพ่อแถวหมู่บ้านเรามีพระด้วยเหรอ
มีสิพระธุดงค์ไงลูก
พระธุดงค์เหรอ
นี่ ลูกคงไม่เชื่อที่พ่อพูดใช่ไหม
เชื่อครับพ่อเชื่อแต่ผมรู้สึกแปลกใจต่างหากแล้วครับ
มันไม่เห็นมีอะไรน่าแปลกใจหรอกลูก เรื่องธรรมดาที่สุด ลูกคงไม่รู้จักพระธุดงค์ใช่ไหม
ผมคิดว่าพ่อน่ะไปอาบน้ำซะก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน
ดีเลยลูก พ่อจะได้ล้างโคลนเนี่ยออกจากตัวสักที
ผมจะจัดสำรับรอพ่อนะ
โอ้ยจัดได้เลยเดี๋ยวพ่อมา
พ่อเราชอบเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม ถ้าเป็นพ่อพระคนแรกของลูกจริงนะ ผมรักบูชาพ่อคำพันธ์จริงๆเลยครับ
แหม อาบน้ำเย็นชื่นใจจังรู้สึกสบายตัวไงลูกวันนี้แกงอะไรล่ะฮะ
<laughs> แกงฟักทองครับพ่อ
อ๋อ
แล้วก็น้ำพริกผักบุ้งปลาเค็มทอดเป็นไงพ่อพอกินได้ไหม
อุ้ย นี่ดีถมไปแล้วมันนอกอย่างเราเนี่ย
ลุงเพชรแกไปตลาดซื้อปลาเค็มมาฝากนะเมื่อวานนี้แกมาหาพ่อแต่บังเอิญพ่อไม่อยู่ผมก็เลยรับแขกแทนไป
พ่อเพชรแกเป็นคนมีน้ำใจคบกับพ่อมาตั้งแต่เล็กแล้ว ผิดกับคนสมัยใหม่นี่ เห็นเพื่อนได้ดีมีสุขก็อิจฉาตาร้อน ทนไม่ได้ยังรายคุณนายนวลบ้านทุ่งโน่นน่ะเพื่อนบ้านระอากันทั้งบางเลย
<laughs> กินข้าวกันเถอะพ่อเนี่ย
ฮะ
ผมตักให้แล้วนะ
โอ้โหขอบใจลูกขอบใจ
อ้าว ทานแล้วเดี๋ยวผมจะชวนพ่อไปกับผมซะหน่อย
ฮะไปไหนล่ะฮะนี่เฮ้ยจะพาพ่อไปไหนอะ
พอถึงแล้วพ่อจะรู้ไปเองแล้วนะ
อุ้ยทางนี่มันรกนาแถมยังขรุขระทุรกันดารด้วยอ่ะ
อดทนหน่อยพ่อเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
อุ้ยเห็นไหมฝุ่นตลบคะคลุ้งเลยลูก
<laughs> ช่างมันเถอะพ่อ
เฮ้ยอีกนานไหมกูจะหึงเนี่ยเหรอ
ไม่นานหรอกครับ นั่นไงถึงแล้วเห็นไหม
<laughs> ปะโถเอ้ยนึกว่าจะพาพ่อไปที่ไหนที่แท้ก็
ป่าใหญ่ท้ายวัดร้างไงพ่อ
แหม ทำไมไม่บอกซะแต่แรกเราเฮ้จะได้ไปทางที่มันไม่รกขรุขระอย่างนี้
<laughs> ก็ผมอยากจะให้พ่อตื่นเต้นนิดหน่อยนะสิ
โอ้ยนี่งั้นตอนขากลับน่ะเราไปทางโน้นกันดีกว่า
<laughs> แล้วแต่พ่อกันแล้วกัน
แล้วนี่จะไปไหนต่อกันหลัง
ต้นตะเคียนคู่ไงล่ะครับพ่อ
อ่ะว่าไงนะ
ตะเคียนดำคู่ครับ
เออเออ คุณพระช่วย
มันรกครึ้ม
เออ
วังเวงหน่อยนะพ่อ
อืมโอ้ย
ผมกับเจ้าจ่อยเนี่ย
ฮะ
เข้ามาหาเก็บเถาวัลย์แถวนี้บ่อยที่สุดเลยอะ แต่ตอนนี้ไอ้จ่อยไปทำงานกับพ่อที่กรุงเทพอะ
อืม
ผมเลยไม่มีเพื่อนเลยต้องชวนพ่อมาด้วยนี่แหละ
โอ้โหแหม กลัวละสิฮะใช่ไหม
ไม่ได้กลัวหรอกพ่อแต่ว่าผมไม่ค่อยกล้าเท่านั้นเอง
อืม
มาคนเดียวนะมันอดที่จะ
หืม
หวาดหวั่นพรั่นพรึงซะไม่ได้
กลัวผีตะเคียนใช่ไหมล่ะ
พ่อ ผี
<laughs> โอ้ย แหม พูดถึงพี่เขาหน่อยก็ หันซ้ายหันขวาทำตาหลอกแหลกเลยเหรอฮะแหม
แม่ พ่อโถ่เอ้ยพูดเรื่องอื่นได้ไหม
<laughs> ทำไม ทำไมล่ะ
เรื่องผีสางนางไม้กับผมเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่เลย
อืม
ทางที่ดีทางใครทางมันดีกว่านะ
อืม
บอกตามตรงเลยพ่อ
ทำไม
ผมไม่อยากเจอกับผีหรอก
เออแล้วถ้าเจอกับผีล่ะจะเป็นป่าราบไหม
โธ่พ่อครับอย่าล้อเล่นสิ
<laughs>
ผมยิ่งชักรู้สึกปอดๆอยู่ด้วย
เออนี่ถามจริงเหอะจะมาหาตะเคียนดำคู่มาทำไมล่ะ
ผม
อ้าวถึงแล้วนั่นไงล่ะตะเคียนดำคู่น่ะ นี่ถึงตะเคียนคู่แล้วไงหรือจะยืนงงงันอยู่แบบนี้
โอ้ไม่ได้มาซะนาน มันดูรกครึ้มวังเวงกับเก่าอีกอะตะเคียนคู่ดูสูงตระหง่านทะยานเมฆเลยนะพ่อ
อืมจะทำอะไรก็รีบทำซะจะได้รีบกลับ
ครับพ่อรีบอยู่แล้วขอเวลาสักครู่นะพ่อนะเดี๋ยวผมเตรียมดอกไม้ธูปเทียนก่อน
พ่อจะรอนะอย่าชักช้าล่ะ
เดี๋ยวเดียวเท่านั้นละพ่อ
อธิษฐานเสร็จก็ปักธูปเทียนไว้ตรงพื้นนั่นแหละลูก
ครับพ่อ เจ้าพระคุณขอให้แรงอธิษฐานของผมสำเร็จผล สมดังตั้งใจด้วยเถอะครับโบราณว่าไว้นะถ้านกแสกผีได้บินข้ามหลังคาบ้านเรือนใดเนี่ยในไม่ช้าก็มีคนตายในบ้านนั้นใช่หรือเปล่าอ่ะ
อืม <laughs> ถึงไม่มีนกแสกผีบินข้ามหลังคาคนก็ตายอยู่ทั่วโลกแหละลูก อย่างตึกโรงงานถล่มอย่างเงี้ยไม่มีนกแสกผีไปบินข้ามตึกเลยสักตัวไม่ยังถล่มลงได้ทุกอย่างเป็นเรื่องอนิจจังนะลูกอนิจจังก็หมายความว่ามันไม่เที่ยงแท้แน่นอนอืม
เหรอพ่อ
<laughs> นึกว่าใครที่แท้ก็ตาคำกับลูกนี่เองนั่งก่อนนั่งก่อนดื่มน้ำนะ
โอ
ดื่มน้ำเย็นๆให้ชื่นใจ
้ยแหม โอ้ขอบใจเพื่อนขอบใจ
<laughs> เอาตาม
ขอบคุณครับลุง
<laughs> เออ
สบายตามสบาย
<laughs>
ไงไปไหนกันมาดูหน้าตาเนื้อตัวเต็มไปด้วยฝุ่นจับกังเลยนะเนี่ยฮะ
อืม แหมก็ลูกเขาขับรถพาไปที่ตะเคียนคู่ท้ายวัดร้างโน่นน่ะ
โอ้ล่ะ
เออ
ไปทำไมที่นั่นล่ะมันไกลนะแล้วป่าก็รกลึกออกอย่างนั้นด้วยไม่มีใครเขาอยากไปแต่ก็นักหรอกในที่นั่นแหละ
เออผมมาจุดธูปจุดเทียนอธิษฐานนะครับลุง
ที่จะเขียนคู่นั่นแหละ
ครับ
เอ๊ะ มีมานะความพยายามอีกนะ อุตส่าห์ไปถึงนู่นเนี่ย แล้วพ่อคงกฤษอธิษฐานว่ายังไงบ้างอะฮะ
ตอนนี้ ผมยังไม่บอกหรอกลุง
<laughs> แล้วกันสิ
มันสำคัญสำหรับตัวผมมากเลยนะลุงเพชร
ถ้าก็ตามใจไม่บอกก็ไม่เป็นไรหรอก ลูกก็ไม่คิดว่าจะมาเคี่ยวเข็นให้ใครต้องบอกในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากจะเปิดเผยเอาละตามสบายนะเชิญตามสบายสองคนเลย
โอ้ขอบใจ
ขอบคุณครับลุง
กันเองกันเอง
ขอบใจ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> แล้วนี่มีธุระหรือเปล่าอะฮะ
โอ้ยไม่มีหรอก
อ้าว
เอารถมาทางลัดที่ผ่านมาเลยแวะคุยด้วยเท่านั้นเองคิดว่าพักสักครู่ก็จะกลับไปช่วยงานบวชน่ะ
เออ
หืม
ได้ข่าวว่าปีนี้ไปไล่ทหารมาใช่ไหมของกรีฑนะ
อืม
ใช่ครับลุง
<laughs> ดีนะ นี่แล้วอยากติดทหารหรือไม่อยากติดทหารนะ
แม่แต่งตัวเสร็จหรือยังจ๊ะ
ยังไม่ได้แต่งตัวเลยลูกนี่ก็เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ
เร็วๆหน่อยสิจ๊ะแม่
จะรีบร้อนไปไหนกันล่ะฮะ
ปัดอะจะไปหาพี่คงกิจจ้ะแม่
ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้หรอกนะ
หืม ไม่รีบได้ยังไงจ๊ะก็ปัดอะคิดถึงเขาอะ
อุ๊ยผู้หญิงคิดถึงผู้ชายก่อนไม่ดีต้องให้เขาเป็นฝ่ายคิดถึงเราสิลูก
แต่ว่าปัด
คิดถึงเขาก็โทรหาเขาก็ได้หรอกทำไมจะต้องเสียเวลาแล้วก็เหนื่อยเพื่อจะไปหาเขาด้วยล่ะ
โถแม่
จากกรุงเทพมาถึงบึงกาฬบ้านเราเนี่ย แม่แสนจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากอยากจะนั่งนั่งนอนนอนพักผ่อนให้สบายอกสบายใจ บอกตามตรงนะว่าไม่อยากจะออกเรือนไปไหนไกลเลย
แม่จ๋าเราอะไปมอเตอร์ไซค์นะไม่ได้เดินไปปัดขับให้
ถึงอย่างนั้นก็เถอะแม่
นะแม่นะไปเป็นเพื่อนปัดหน่อยนะ
ไปคนเดียวก็ได้หรอกนะแม่อยากจะพักผ่อนเบื่อ
ก็ปัดกลัวนี่ปัดอะไม่กล้าขับรถไปคนเดียวหรอก
กลัวอะไรกลางวันแสกๆเนี่ย ใครเขาจะกล้ารู้จักกันทั้งบาง
คนอื่นน่ะปัดไม่กลัวหรอกจ้ะแม่แต่ว่าปัดอะกลัวเสือซุ่ม
เสือซุ่ม
เฮ้ย จอดซุ่มกันอยู่แถวเนี้ย ดูลาดลาวก่อนนะเว้ยพวกเรา
ครับลูกพี่เอาพวกเราเอารถจอดซุ่มข้างทางก่อนไว้
อ่า ได้ได้
ดูว่าใครผ่านมามั่งจะจัดการ จนได้ปล้นเสียเวลา เลือกเฉพาะคนมีเงินนะเว้ย
ครับลูกพี่
ครับพี่
ไป เราไปดูวัดร้างด้วย
ฮะ
ไปวัดล้าง
วัดร้างเหรอ
วัดร้างที่ว่าเนี่ย ไม่รู้ว่าสร้างยุคสมัยใดเว้ย มันมีก้อนหินที่วางเรียงรายเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างมีระเบียบ เป็นร่องรอยพอจะรู้ว่าอดีตเคยมีคนมาปฏิบัติธรรม
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับลูกพี่
นั่นแหละ
เฮ้ยมีซะเว้ย
มันมียังไงล่ะครับ
ไม่ยัง นั่น
ก็มันเป็นป่าไปแล้วอ่ะ
เคยมีคนต่างชาติแอบไปสำรวจ ขุดค้นเอาของมีค่าไปเป็นจำนวนมาก ตาคำพันชาวบ้าน เรียกตาคำพันเป็นคนดูแลสถานที่นั้นอยู่ ตาคำเนี่ยนะ แกสนใจทางด้านไสยศาสตร์เครื่องรางของขลัง และคาถาอาคม ข้าเชื่อว่าที่นั่นนะ ต้องมีของมีค่าอยู่มากทีเดียว ถ้าเราค้นพบแล้วก็
นี่แสดงว่าลูกพี่คิดจะ
นี่ นั่นสิ
ว้ายตายตายจะเบรกก็ไม่บอกทำเอาคนเกือบจะหล่นเลยนะ
ท่านผู้ฟังที่รัก เหล็กไหล จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของทิพวรรณ แสวงผล จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียงกระยาจิรพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม เหล็กไหลในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ